หอดบันอวยโคงขึ้นตาวสุดานแดนดาวเมืองมหาสารคามสำเร็จการดันศึกษาธรรมจังหวนคืนกำบ้านเกิดเมืองนอนต้นเพิงใต้ห่มโพสีบุญบารมีพิสุทธิกำจรพระเทพสิทธาจารย์เจ้าคุณน้อยองค์บวรศรีที่คำพรนครตาตาศิลาแสนลือสาสมภารแก้วแก่นสถานหลวงพ่อสุริยันโกสาปัญโยซาบซึ้งคุณโนเตโชบุญญาท่านคอยเมตตากูนาโปรดภัยวัฒนาปุนแปงแห่งวัดมหาชัยพระอารามหลวงเขตค่ายส่องใสแสงธรรมได้น้อมนำศรัทธาสาธุชนต่อตั้งต่างอารามี
มันเห็นคนบ่ล่ะตุ้ยเอ้ย หลวงปู่โชติอยู่นี่ วันนี้เฮาใส่แล้วแล้วบัดนี้ข้าวบักพริกกลับมาใส่
ผู้ภารากอง โลกาวัดพุทธวนารามล้วนเลือดลำวัดป่าวังน้ำ
ธรรมวัฒ
เย็น
โนวัฒกาลี หลวงปู่สารวัดป่าบ้านสาง หลายแต่
ผมสิย่างกลับมาใส่หมดบ่ล่ะ